สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะมี่ก็จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆเรียกร้องมาให้แอมมี่แต่งหน้าให้ดูนะคะ นี่ก็มาแต่งหน้าให้ดูตามคำร้องขอของเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ มี่ก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของแบรนด์ Merrez'ca นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ที่ผลิตมาเพื่อสาวไทยโดยเฉพาะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะลง primer ก่อน นี่นะคะ primer เพื่อให้ เครื่องสำอางนะคะติดทนนานนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ก็จะเกลี่ยง่ายนะคะ ทาคอด้วยนะ นะคะขอที่ชื่อฟังก่อน ผมมันยุ่ง โอเค เสร็จแล้วนะคะตามด้วยเบสเบสเขียวนะคะเบสแล้วก็รองพื้นตัวนี้นะคะ บีบมาประมาณนี้นะคะแล้วก็ ผสมกัน กับรองพื้นนี่นะคะผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็แต้มไปเลย นี่นะคะก็จะไม่เป็นคราบนะคะก็จะเกลี่ยง่าย แล้วก็ทาคอด้วยนะคะ เนื้อครีมของเขานี่ จะไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็จะปกปิดริ้วรอยได้ แน่นมากๆนะคะแล้วก็เนื้อเนื้อของเขาจะไม่หนาจะบางเบามากนะคะ นะคะแล้วนะคะก็ลงแป้งพับนะคะนี่ตัวนี้นะคะ นี่ก็จะใช้แป้งพับนะคะ มันจะไม่หนามากนะคะไม่โบนะคะ ลงแป้งพับไปแล้วนะคะก็มาเขียนคิ้วกัน แป้งเขียนคิ้วของมาริสก้านะคะ นี่ก็จะเขียนคิ้วสไตล์นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้แปรงปัดนะคะ จะออกมาธรรมชาติมากเลย นะคะแล้วก็เนื้อเนื้อดินสอเขียนคิ้วของเขาเนี่ยจะแบบว่า ไม่ไม่แข็งนะคะไม่แข็งมากแล้วก็ไม่นิ่มมากจนเกินไปนะคะเขียนง่ายเส้นเล็กนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วเสือนะคะแล้วก็มีเขียนตานะคะ ขนตานะคะนี่ต่อมานะคะ นะคะไม่ได้ใช้ติดนะคะ นะคะก็จะเขียนเล็กๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะก็มาปัดแก้มกันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะปัดแนวออกส้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ ไฮไลท์นะคะไฮไลท์ตรงหน้าผาก ประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะก็มาทาปากนะคะ นี่ก็จะใช้สีนะคะสีออกนูนๆหน่อยนะคะ สองศูนย์หนึ่งนะคะ ไอ้ก๊อตนะคะ เนื้อจะสีสวยมากนะคะก็จะติดทนนานมากๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ
อ่านะคะ คือเครื่องสำอางของเขาเลิศมากเลยนะคะ อืม ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย ตกแน่ๆฟ้าครึ้มมาก นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อ่า ไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องโบมากนะคะ แล้วก็คือเครื่องสำอางของเขาเลิศมากๆนะคะ แป้งฝุ่นของนาริต้าก็ใช้ดีมากๆนะคะ คือเนื้อไม่หนานะคะ แล้วก็ติดทนนานแถมไม่เป็นคราบอีกต่างหากนะคะ เนาะคือทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ นี่ ก็จะมีอ่าไฮไลท์นะคะ ให้หน้าเงาก็มีนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น อ่าทาตานะคะ เนาะ สินค้าของเขาดีมากๆนะคะ ผลิตมาเพื่อสาวไทยโดยเฉพาะเลย ชอบมากนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ มาแนะนำนะคะ บ๊ายบาย